นี่นะคะเดี๋ยวจะพามาเที่ยวบิ๊กซี แต่ก่อนอื่นขอช้อปปิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย <laughs> สบายดีทุกคนเด้อ อู้เสื้อบ้านเพิ่นงามอีหลีแหมอู้ น่าฮักขนาด งาม อู้โตแบบเซ็กซี่ ว้าว ว้าว เอาบิ๊กซีแล้ว อู้เกิบงามแหม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเดินช้อปปิ้ง สิพาไปเดินช้อปปิ้งอันนั้นประตูน้ำถืออันนี้บิ๊กซี อยู่แถววิภาวดีเด้อ ห้างประเทศไทย
ที่ร่วมรายการ น้องจีนพูดตามแม่นะนอติลุทู ไม่ใช่สิคะนอติลุทู
เดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อ25 ตัวละ100 บาท เฮ้ย25 บาทเสื้อกล้าม ทุกคนดู นะคะนี่เด้อมาขายเด้อ ตัวละ50ตัวละ25 บาท 50 บาทได้แล้ว <laughs>
ทาเพื่อบรรเทาแมลงสัตว์กัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ใช้แซมบักจัดไปแซมบักแซมบักบรรเทาไม่แสบร้อน
อยากกิน
แบบฝาเกลียวเปิดง่าย มีขายแล้วที่ร้านขายยาพรีมในบิ๊กซี
สวนสนุกดรีมเวิลด์ชวนมาสนุกซ่ากับโค้กเพียงนำสามฝา
อยากกิน อยากกิน เอาอันนี้
แฟนต้ารสใดขนาดใดก็ได้ และซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นเพียง 399 บาท จากปกติ 500 บาทพิเศษ
ซื้อให้หน่อย
ผู้สูงอายุ 60 ปี สัมผัสประสบการณ์ใหม่ไปกับเซรั่มไฟฟ้าพรีเมียมหนาสามชั้นพร้อม cushion Natural Touch ซึมซับมากกว่าทาให้โล่งในราคาพิเศษแล้ว แถมยังลุ้นทองและจี้เพชรง่ายๆ เพียง add ไลน์